Oh! <gasps>

นี่หลอดเลือดปมมานำปิ r กันแด่ขึ้นปมาได้ตั้งแต่เมื่หร่า้ว,าวา่เดียวนับขึ้นไมู่ขึ้นตึงไม่ลาวนใอยู่ร